เริ่มผัดหอมแล้วนะคะ นี่เลย ต้มมันฝรั่งไว้ค่ะ มันฝรั่งเหตุที่ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเวลาจะทำมันบดมันจะได้ง่ายต่อการที่สุกนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการบดเนาะ เราไม่ต้องมาปอกเปลือกอีกครั้ง ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยป่นลงไปนะคะ ใจร้อนนะคะ อยากให้หอมสุกเร็วก็เลยเติมน้ำลงไปนิดหนึ่งค่ะ พอเริ่มผัดเราจะใส่แม็กกี้ใส่รสดีรสเนื้ออันนี้ลงไปนะคะ ตามด้วยซอสตัวนี้นะคะ พอเราผัดไปเนี่ยเนื้อมันจะติดเป็นก้อน พอเนื้อมันสุกมันเป็นก้อนใช่ไหมคะ ทัดก็เลย <laughs> เอาไว้ที่ตีแป้งเนี่ยค่ะมาช่วยในการ บดไม่ให้มันติดกันเป็นก้อนเนาะ ลองดูนะคะ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันเนาะ ทัดก็มั่วไปอีก มั่วได้ตลอด เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม กดลงไปแล้วเขาก็จะแตก ไม่เป็นก้อน สังเกตนะ ผักใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใส่เยอะหน่อยเพราะว่าลูกไม่ชอบกินผัก แต่พอเป็นเมนูที่เขาชอบเป็นเนื้อแบบเนี้ย ทุกครั้งเขาก็คือไม่เคยเขี่ยทิ้งแล้วก็เขี่ยไม่ได้ แล้วเขาจะชอบมาก ก็เป็นเมนูหลอกเด็กเนาะ ซึ่งลูกก็อายุ 20 แล้ว <laughs> ก็ยังทำเหมือนเดิม เวลาทำข้าวผัดก็เหมือนกัน ด้วยความที่เป็นเมนูเนื้อเนาะ ก็เลยใส่ใบกระวานลงไปเพิ่มความหอมเนาะ ไม่รู้เขาใส่ตั้งแต่ตอนไหน คือทัดทำสูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ค่อยได้นะคะ จะดูอินเทอร์เน็ตทุกรอบหรือก็โอ้ย เสียเวลา ก็ทำตามมีตามเกิดตามประสานะคะ สามีก็อร่อยทุกรอบ ในระหว่างรอ นี่เราผัดเพราะว่าเรารอมันฝรั่งสุกนะคะ มันฝรั่งสุกเมื่อไหร่เราก็ทำมันบดแล้วก็เตรียมใส่ได้เลย นะ มันก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ นี่มันฝรั่งของเราก็เดือดผุดๆๆๆมาเช็คดูกันค่ะว่ามันฝรั่งสุกแล้วหรือยัง จิ้มลงไปค่ะ จิ้มลงไป ถ้าจิ้มลงไปแล้วทะลุปุโป่งเละนิ่ม แสดงว่าสุกแล้ว นี่ ทะลุปุโป่ง นี่ ไม่มีแบบติดเลย นี่ ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเทน้ำออกเนาะ แล้วก็มาบดกัน นี่นะคะ นี่นะคะ มันฝรั่งเราพร้อมแล้วเราก็จะใส่ครีมลงไป คือมันเละแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ ขออนุญาต <laughs> นี่ใส่ครีมลงไป นี่เราเทลงไปแล้วเนาะ เราก็ตีเลยค่ะ ผสมให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าถือมือเดียวไม่ถนัด เดี๋ยวนะคะ เขาก็จะมีความหนืดความเนียนขึ้นเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่ามันจะไม่ค่อยเหลวแล้ว มันจะมีเหลวนี่อยู่รอบข้างนี้ แต่ถ้ามันเข้าเนื้อไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆแห้งไปนะคะ มันจะไม่เป็นน้ำแบบนี้คนไป วนไป เช็คความเนียนของเขากันเนาะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเอาเนื้อที่ผัดเสร็จแล้วไปใส่ในภาชนะ แล้วเอามันบดโปะทับนะคะ ถาดของเราประมาณนี้นะคะ เราก็จัดการเอาเนื้อใส่ลงไปเลยค่ะ เอาใส่ลงไปให้หมด ให้เต็มถาด เกลี่ยเขาให้เสมอ เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะคะ นี่ให้เหลือขอบๆเนาะ นี่จะเหลือขอบๆอย่างนี้ โอ้ทุกคน เมื่อกี้นะทัดก็ยืนคุยคนเดียวเพราะแล้วก็ลืมถ่ายไม่ได้ถ่าย เนี่ยค่ะก็เอามันฝรั่งมาใส่ ให้เต็มถาด นี่นะ ใส่ลงไป เดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนะ แล้วก็จะมาเกลี่ยปิดขอบตรงนี้ให้หมดนะคะ ไม่ให้เหลือช่องว่างเนาะ ให้มันเต็มหมดเลยค่ะ เต็มเต็มเต็มหมดเลย อันที่จริงอันนี้ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ เพราะว่าส้อมนี้มันค่อนข้างถี่ แค่ทำอย่างเงี้ย ให้มันเป็นรูปคลื่นขึ้นมานะคะ อุ๊ย มันไม่ ทำยังไงอะ มันไม่ซูม เนี่ยค่ะ เป็นหยิกๆย้อยๆ เป็นรูปคลื่นไม่เรียบ แต่งอย่างเงี้ย จะขีดเป็นรูปอะไรก็ได้ แล้วแต่เลย นี่ อันนี้ของเราเสร็จแล้วรออบนะคะ อันนี้ของคุณแม่สามี เป็นแบบนี้ เห็นไหม <laughs> ทำให้มันเป็นหยิกๆย้อยๆ เป็น นี่มันจะมีชั้นของมัน อันนี้เอาไปให้แม่สามีอบเอาเองนะคะ ปิ่นโตของวันอาทิตย์เนาะ ปิ่นโต ปิ่นโต แป่นโต ปิ่นโตของคุณแม่นะคะ เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน เราอยู่ใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นก็ทำกับข้าวไปส่ง เพราะท่านก็จะ 90 เร็วๆนี้แล้วนะคะ ให้พ่อแม่เรากิน พ่อแม่เขาก็ต้องกินอิ่มด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนอบเนาะ มันจะหน้าตาเป็นยังไง โอ้ จะสวยไหมนะ
เวลาในการอบไม่ได้มีตายตัวนะคะ อบแค่ให้หน้าของมันฝรั่งมันเกรียมไหม้เกรียมตามที่เราชอบค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะคะ
ค่ะ พร้อมไปส่งคุณแม่สามีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เป็นริ้วๆ โอ้ย ตักให้ดูเนื้อในด้านในเนาะ เรามาตักเนื้อในด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเนาะ ตัดยังไงดีอะ นี่นะคะ ตัดออกมา โอ้ นี่ มาค่ะ มาชิมอาชิปามัวเช่หรือว่า Cottage Pie ที่ทัดทำนะคะ ถ้าเชื่อว่าอร่อย ทำทุกครั้งก็อร่อยนะ แต่วันนี้มันเละหน่อยแต่ก็คิดว่าอร่อย อร่อยจริงๆ ถ้าใช้มันฝรั่ง1กิโล เนื้อบด1กิโล อร่อยมากค่ะ อันนี้ตักให้ลูก ตักไม่เป็นมันก็จะเละๆหน่อย